โหงวเฮ้งมั่งคั่ง หน้าตาแบบไหนถึงจะรวย ผู้มีใบหน้ารูปไข่ ถือเป็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบ ตามหลักโหงวเฮ้ง หมายถึงความสมดุลและความอ่อนโยน หน้าผากกว้าง แสดงถึงสติปัญญาที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ และมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต คิ้วเรียงสวย คิ้วที่เรียงสวยดกดำไม่ขาดตอน หมายถึงความสุขสมหวังในชีวิตคู่ ดวงตาสดใส ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ดวงตาที่สดใสเปล่งประกาย แสดงถึงความสุขและความมีชีวิตชีวา จมูกโด่งเป็นสัน จมูกที่โด่งเป็นสัน หมายถึงความมั่งคั่งและโชคลาภ ปากอิ่ม ปากที่อิ่ม รูปทรงสวยงาม หมายถึงความสุขสบายในชีวิต คางกลมมน คางที่กลมมน หมายถึงความมั่นคงในชีวิต และความสุขในครอบครัว โหงวเฮ้งจมูกเหี่ยว จมูกเหี่ยวคือจมูกที่มีฮัมปลายจมูกยาวงุ้มลง ตามตำราโหงวเฮ้งบอกว่า เป็นผู้มีนิสัยโลภมาก เห็นแก่ตัว มีเล่ห์เหลี่ยม คดโกง ชอบเอาเปรียบผู้อื่น และยังมีนิสัยเจ้าชู้ มากรัก ชอบเปลี่ยนคู่นอน หว่านเสน่ห์ไปทั่ว รักใครไม่จริง อีกทั้งพอมีอายุถึง 60 ปี อาจสิ้นอายุขัย เพราะธาตุดินทำลายธาตุน้ำ แม้ตัวเองไม่โดน ลูกหลานก็โดน วิธีแก้คือให้สร้างกุศล ทำจิตใจให้ใสสะอาด ถือศีล ภาวนาอยู่เสมอ ตำราโหงวเฮ้งจีนโบราณ ได้แบ่งช่วงชีวิตมนุษย์ออกเป็น3ช่วง เรียกว่า วังทั้งสาม 1. วังแห่งฟ้า ตั้งแต่ไรผมจนถึงหว่างคิ้ว อยู่ในช่วงอายุตั้งแต่เกิดจนถึง 40 ปี ถ้าตำแหน่งฟ้ายาวและสวยงามกว่าตำแหน่งมนุษย์และดิน ผู้นั้นจะมีสติปัญญาเลิศ แต่ไร้วาสนา วังแห่งฟ้ายังบ่งบอกถึงสมรรถภาพ ความสามารถ ความฉลาดหลักแหลมของ IQ การศึกษาและประสบการณ์ 2. วังแห่งมนุษย์ ตั้งแต่หว่างคิ้วถึงปลายจมูก อยู่ในช่วงอายุ 40 ขึ้นไปจนถึง 60 ปี ถ้าตำแหน่งมนุษย์ยาวและสวยงามกว่าตำแหน่งฟ้าและดิน ผู้นั้นจะมีทรัพย์สินและประสบความสำเร็จอย่างสูงด้วยตัวของเขาเอง พึ่งพาตัวเองได้ ถึงแม้จะไร้วิชาการและความรู้ก็ตาม แต่ต้องรอเมื่ออายุเกิน 40 ปีแล้ว ชีวิตจึงจะดี 3. วังแห่งดิน ตั้งแต่ปลายจมูกถึงคาง เป็นช่วงบั้นปลายชีวิต คือตั้งแต่ 60 ปีจนถึงสิ้นอายุขัย ถ้าคางยาวและสวยงามกว่าตำแหน่งฟ้าและมนุษย์ บ่งบอกว่าจะได้บุตรหลานทายาทผู้สืบสกุลที่ดี โหงวเฮ้งผู้หญิงกินผัว ผู้หญิงกินผัวคือผู้หญิงที่เมื่อมีสามี สามีมักอายุสั้น หรือเมื่อมีสามีมักมีความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น เลิกลาจากกันไป มีความสัมพันธ์ไม่ยืนยาว มักเปลี่ยนคู่ครองหลายครั้งในช่วงชีวิตหนึ่ง สาเหตุไม่จากเป็นก็จากตาย ลักษณะโหงวเฮ้งของผู้หญิงกินผัวคือ มีหน้าผากกว้าง โหนกแก้มสูง คิ้วใหญ่ สันจมูกสูง ปากใหญ่ ซึ่งก็เป็นโหงวเฮ้งของผู้หญิงเก่ง ฉลาด กล้าได้กล้าเสีย ดื้อรั้น หาเงินเก่งนั่นเอง อาถรรพ์ตาสามขาว ตาสามขาวคือมีส่วนตาขาว3ส่วน ส่วนด้านข้าง2ส่วน ด้านล่าง1ส่วน หรือเรียกว่าตาลอย ศาสตร์ญี่ปุ่นเรียกว่าซันปะคุ หลายคนเชื่อว่าจะอายุสั้น ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นจากผู้มีชื่อเสียงที่มีตาสามขาวคือ เจ้าหญิงไดอาน่า ไมเคิลแจ็กสัน มาริลีนมอนโร เอวิสเพรสลีย์ ซึ่งก็ล้วนแต่จากไปก่อนวัยอันควร และหลายคนเชื่อว่าเป็นดวงตาของฆาตกร แต่ในทางโหงวเฮ้งตามตำราบอกเอาไว้ว่า ผู้มีตาสามขาวคือ จะเป็นผู้มีจิตใจกล้าหาญ กล้าบ้าบิ่น มีโทสะร้าย เจ้าอารมณ์ ไม่ยอมคน ทะเยอทะยานสูง ไม่ยอมใครง่ายๆ ร้ายลึก ชอบเอาชนะ ชอบเสี่ยง พูดแรง ซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้จึงนำพาให้เกิดเหตุร้าย ขึ้นกับชีวิตได้ง่าย ดังนั้นจึงควรปรับเปลี่ยนนิสัยของตนเองให้ใจเย็นลง ยืดหยุ่น ประนีประนอมมากขึ้น หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆ และกตัญญูต่อพ่อแม่ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหงวเฮ้งให้ดีขึ้นได้ ใบหน้าที่มีลักยิ้ม ในทางโหงวเฮ้งแสดงถึงความอ่อนโยน คิดถึงคนรอบข้าง ทำให้คนรอบข้างเอ็นดู ได้รับความเมตตา ตามตำราโหงวเฮ้งกล่าวเอาไว้ว่า ผู้ชายที่มีลักยิ้มจะเป็นคนอ่อนโยน และเจ้าชู้ ส่วนผู้หญิงที่มีลักยิ้ม หมายถึงคนที่รักอิสระ อ่อนหวาน มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดทางเพศสูง แต่ข้อเสียของคนที่มีลักยิ้มในทางโหงวเฮ้งคือ มักจะอาภัพรัก ผิดหวังในเรื่องของความรัก แต่ก็มีวิธีการแก้เคล็ดค่ะ คือแต่งงานช้าหลังอายุ 35 จะยั่งยืนกว่า หรือแต่งงานกับคู่ครองที่มีอายุห่างกันตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป ก็จะอยู่กันได้อย่างยั่งยืนค่ะ โหงวเฮ้งคางที่ดีตามตำราจีน จะส่งผลให้เจ้าชะตามีเงินคล่องมือ การงานสำเร็จง่าย อุปสรรคน้อย ชีวิตคู่ได้คู่ที่จะช่วยสนับสนุน มีลูกน้องบริวารดีไม่หักหลัง มีบุญวาสนาสูงส่ง ชีวิตราบรื่น ไม่ค่อยมีอุปสรรค ถ้าโหงวเฮ้งคางไม่ดี คือ คางบุ๋ม ชีวิตจะติดขัดอุปสรรคเยอะ คางแหลม มักมีปัญหาความขัดแย้ง บั้นปลายชีวิตไร้ทรัพย์สินเงินทองยากจน คางสั้น ชีวิตโดดเดี่ยวอ้างว้าง มีลับลมคมในไม่น่าไว้ใจ คางหลบไร้เสน่ห์ โหงวเฮ้งคางที่ดีคือ มีเนื้อปลายคางเยอะ ผิวคางเรียบเนียน ไม่กระด่างกระดำ ไม่เป็นหลุมบ่อขรุขระ ปลายคางยื่นมาเล็กน้อย ดูสมส่วนกับใบหน้า และมีเหนียงเล็กน้อย เพราะในตำราจีนบอกว่า คนที่มีเหนียงเล็กน้อยจะร่ำรวย แต่ไม่ถึงกับขนาดเป็นคางสองชั้น เพราะจะทำให้ขาดความกระตือรือร้น ขี้เกียจ ดูคางของเซเลน่าโกเมสเป็นตัวอย่าง เป็นคางที่โหงวเฮ้งดี รวย ยิ่งตอนนี้รูปใบหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทำให้คางยิ่งมีโหงวเฮ้งดียิ่งขึ้น ปัจจุบันเซเลน่าโกเมสขึ้นแท่นเศรษฐีพันล้าน ซึ่งมาจากธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางของเธอ นั่นก็คือแบรนด์ Rare Beauty นั่นเองค่ะ โหงวเฮ้งหน้าผากสามารถทำนายถึงลักษณะนิสัย สติปัญญา และโชคลาภของเจ้าชะตาได้ หน้าผากที่ดีควรมีความสมส่วน ผิวสดใส ไม่มีริ้วรอย สิวฝ้าหรือแผลเป็น จึงจะส่งผลดีต่อดวงชะตาค่ะ หน้าผากรูปหัวใจ นิสัยดื้อรั้น มักฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเก่ง รวยช้า หน้าผากรูปตัว M มีความครีเอทีฟ มีความสร้างสรรค์ เป็นนักคิด นักวิเคราะห์ ชอบความสวยงาม ศิลปะ แต่มักมีปัญหาการเงิน หน้าผากสี่เหลี่ยม ขยันขันแข็ง มีความเพียรพยายาม เก่ง พึ่งพาตัวเองได้ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ หน้าผากกว้าง เฉลียวฉลาด หลักแหลม เฉียบคม สติปัญญาดี มักพบความสำเร็จ มีชีวิตที่มั่นคง สุขสบาย หน้าผากรก นิสัยดื้อดึงดื้อรั้น เกเร ไม่เชื่อฟังใคร มักมีปัญหากับพ่อแม่ ผู้ที่มีแผลเป็นที่หน้าผาก ตามตำราโหงวเฮ้งกล่าวเอาไว้ว่า จะทำให้เจ้าชะตาพบอุปสรรคในช่วงอายุ 15-30 ปี ซึ่งอาจประสบปัญหาอุปสรรคด้านการเรียนหรือการงาน ทำให้ชีวิตในช่วงประถมวัยพบความยุ่งยากลำบากหรือชีวิตตกต่ำ ไฝหรือขี้แมงวันที่อยู่บนใบหน้า ถ้าอยู่บริเวณใต้ตาซ้ายหรือขวานะคะ เรียกว่าไฝเจ้าน้ำตา มักจะมีความทุกข์ใจเสียใจอยู่บ่อยๆ ไฝขี้แมงวันบนริมฝีปาก ปากจัด เดือดร้อนเพราะคำพูดคำจา ไฝในริมฝีปาก ไม่ว่าจะปากบนหรือปากล่างนะคะ ปากดี พูดเป็นเงินเป็นทอง วาจาดี ร่ำรวยเพราะคำพูดคำจา ได้ดีเพราะคำพูดคำจา ไฝขี้แมงวันข้างมุมปากซ้าย มีโชคลาภวาสนาดี ไฝขี้แมงวันใต้ริมฝีปากขวา ฉลาดเฉลียว มีไหวพริบดี ไฝที่อยู่บริเวณกลางใบหน้า มีทั้งไฝดีและไฝร้าย ไฝที่อยู่บริเวณไหล่ผม ตรงกลางหน้า เป็นไฝแห่งความโชคดี และทำให้อายุยืนยาว ไฝที่ตำแหน่ง B เป็นไฝมงคล ทำให้มีโชคและมีความสุข ไฝที่ตำแหน่ง C เป็นไฝร้าย ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา หย่าร้าง เลิกลา ใครมีไฝอยู่ที่ตำแหน่งดี จะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้นกับคู่ครองคนรัก ไฝร้ายในตำแหน่ง E จะมีคดีความฟ้องร้องหรือทำผิดกฎหมาย ไฝตำแหน่ง F เป็นคนโรแมนติก มีเสน่ห์ ใครมีไฝอยู่ที่ตำแหน่ง G จะมีอายุที่ยืนยาว ไฝในตำแหน่ง H มีโชคลาภด้านอาหารการกิน อิ่มเอม สมบูรณ์พูนสุข มีลาภปากมิได้ขาด ไฝที่หน้าผากมีทั้งไฝดีและไฝร้าย แต่ไฝที่อยู่ในตำแหน่งต่อไปนี้เป็นไฝแห่งโชคลาภ ไฝที่อยู่หลังคาคิ้วซ้าย เจ้าชะตาจะมั่งมีทรัพย์สมบัติ ไฝที่อยู่หลังคาคิ้วขวา เจ้าชะตาจะมีทรัพย์มาก ไฝที่อยู่บนแนวคิ้วขวา เจ้าชะตาจะร่ำรวย ไฝที่อยู่เหนือหัวคิ้วขวา เจ้าชะตาจะเป็นผู้มียศศักดิ์สูง ไฝที่อยู่กึ่งกลางหน้าผาก เจ้าชะตาจะเป็นผู้มีโชควาสนาดี ไฝที่อยู่ระหว่างคิ้ว เจ้าชะตาจะมีโชคใหญ่ ไฝที่อยู่หัวคิ้วซ้าย เจ้าชะตาจะเป็นผู้มีโชคลาภมาก ไฝที่อยู่ในหัวคิ้วซ้าย เจ้าชะตาจะมีบุตรง่าย ไฝดีควรเก็บไว้ ส่วนไฝร้ายควรกำจัดออกไป แต่ต้องคำนึงถึงรอยแผลเป็นที่จะเกิดหลังจากการกำจัดด้วยการจี้ออกหรือเลเซอร์ออกด้วย เพราะโหงวเฮ้งใบหน้าที่ดีไม่ควรมีรอยแผลเป็น ไฝหนี้สินคือไฝที่อยู่ที่ปลายจมูก แม้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่ง แต่ก็จะมีแต่หนี้สินไม่รู้จักหมดจากสิ้น ควรกำจัดออกด่วนเลยนะคะ ถ้าใครที่มีไฝบริเวณนี้ ไฝที่เปลือกตาซ้าย เรียกว่าเป็นไฝโชคลาภ จะทำให้เจ้าชะตามีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เฮงไปซะหมด แต่ถ้าอยู่ที่เปลือกตาขวาก็จะกลับกันนะคะ เป็นไฝโชคร้าย จะมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทอง ควรรีบกำจัดออกค่ะ ใครที่มีไฝที่คอ คือไฝชื่อเสียงค่ะ จะทำให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับความนิยมชมชอบ เป็นที่นิยม แม้จะไม่ได้เป็นดารานักร้อง หรือเซเลบก็ตาม แต่ก็จะมีคนรู้จักมากมาย